มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูง่ายง่าย คะน้าผัดปลากระป๋องนะคะ ตอนแรกก็ผัดกระเทียมกับบักพริกให้หอมซะก่อน พอหอมแล้วเราก็ใส่ผักคะน้าได้เลยจ้า เติมน้ำเปล่าลงจักหน่อย พอให้มันได้ผัด ใส่ซีอิ๊วขาวจักสองช้อน ใส่ซอสหอยหอมหอม ใส่หลายแซ่บหลาย ระวังเค็มนำเด้อ ผงชูรสอันนี้ก็ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่ก็แล้วแต่ผู้มัก รสดีก็ใส่พอได้กลิ่นหอมหอม เพิ่มความนัวเนาะค่ะ ต่อไปก็ผัดผัดผัดจ้า เบิ่งแนวผัดโลด ช้อนกับส้อม น้ำตาลจ้า จักช้อนใหญ่หนึ่งให้มันหวานหวานดับเค็ม ตอนนี้กลิ่นกำลังหอมมากเลยค่ะตอนนี้ ต่อไปก็ใส่ปลากระป๋องจ้า ยี่ห้อใดก็แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้าอันนี้ แล้วก็คนจ้า ผัดค่อยค่อยอย่าเฮ็ดแรง ปลากระป๋องสิแตก เนื้อปลามันสิมุ่ย เบาได้เบา เบาได้เบา เสร็จแล้วพร้อมตักเสิร์ฟเลยจ้า หอมหวนหวน นัวพร้อม